แล้วแดนอื่นก็ต่อเรื่องมาอีกเขามาด่าบางวัดเนี่ย
ครับ
ว่าแทงกันมาทำไมต้องไปรับมันอย่างนี้บางวัดมันก็ติดเรื่องไปว่ามันไม่ได้แทงกูก่อนที่มีเรื่องก็รู้จักกันอยู่ไม่ได้แทงกูแทงคนอื่นไม่เกี่ยวอะไรกันอันนี้ผมก็สร้างตัวขึ้นมาเกเรวันผมมาเกิดจับคือวันปิดบ้านอีสาน
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่2ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกแขกรับเชิญของเราเป็นนักโทษชาย3ฆ่า4ศพและ3ประหารชีวิตไปทั้งหมดมา8เรือนจำโอ้โห ผมพาทุกคนไปพบกับเขาเลยดีกว่าโอบ้า นครนายก
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
โอ้โหบ้านอยู่ธรรมชาติล้วนๆติดแม่น้ำด้วยสุดยอดอ้าวอาจารย์โอสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
นี่นะแขกรับเชิญของเราในวันนี้อะไรตรงๆเนี่ย
พระครับ
เฮ้ยของดีเหรอขอโชว์หน่อยก่อนจะไปนั่งคุยกันขอดูของดีแม่ถอดเสื้อเลยดีกว่ามั้งอ่ะของดีอาจารย์โอ โอ้โห ถ้าไล่ทีละองค์อ่ะคงไม่จบแน่วันนี้เอาสัก3องค์สุดๆมารีวิวหน่อย
ไม่จบครับ หลวงพ่อเงินบางคลานครับ
หลวงพ่อเงิน
วัดบางคลาน
วัดบางคลานองค์นี้ประมาณอยู่เท่าไหร่เนี่ย
หลักแสนครับ
โอ้โหจับองค์ถูกกันด้วย อ่ะหลวงพ่อเงินละหนึ่ง number one
หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเล
หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนี่นะปิดตานี่นะ
ครับ
อันนี้องค์นี้ประมาณเท่าไหร่
ก็หลายหมื่นครับ
หลายหมื่นอยู่อ่ะอีกองค์หนึ่งอ่ะ
ปิดตาหลวงพ่อสุข
ปิดตาหลวงปู่สุข วัด
ปากคลองมะขามเฒ่า
ปากคลองมะขามเฒ่านี่นะ
ครับ
เอาง่ายๆทั้งคอนี่ประมาณเท่าไหร่
ตกไปล้านเหมือนกันครับ
โอ้โห เฮ้ย ไม่ต้องถ่ายแล้วป่ะไปที่ไอ้นี่ดีกว่า <laughs> อ่ะจะยืนคุยอย่างนี้เดี๋ยวหาที่สถานที่ผมอยากได้ธรรมชาติพี่โอ
ขายเลยอะ ไป
หาให้ผมหน่อย โอเคป่ะ
โอเคครับ
ป่ะ ก่อนอื่นขอสวัสดีอย่างเป็นทางการครับอาจารย์โอ
สวัสดีครับ
ตัวจริงนี่ยังหล่อเฟี้ยวนะปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
52ครับ
เอาจริงๆนะไม่น่าถึงเลข5นะกินอะไรอยู่ดูแลสุขภาพไหม
ไม่ได้กินอะไร กินผักกินอะไรเงี้ยครับ
เห็นเขาบอกว่านอกจากโอบ้า นครนายกแล้วยังมีอีกฉายาหนึ่งอีกเหรอ
เอ็มตั้งให้กับเพื่อนตั้งให้
ใครเอ็ม
เอ็มพาราไดซ์
ตั้งให้ว่าอะไรฉายา
โอ้เฮีย
เรื่องจริง
จริง
ก็แสดงว่าเรานี่สมฉายาเลย
ใช่
3 ฆ่า 4 ศพ 3 ประหาร
ครับ
8 เรือนจำ
ครับเรื่องบางเรือนจำก็ไป2 รอบ 3 รอบ
แต่ที่สำคัญเนี่ยและรอบเดียวด้วยของชีวิต
ครับ
โอ้ยคือรอบแรกแล้วคุ้มเลย
รอบเดียวพอเลย
ติดตั้งแต่อายุเท่าไหร่
31
เอาล่ะที่นี่บ้านนาอันนี้บ้านเกิดเลยไหมฮะ
บ้านเกิดครับ
ก็คือว่า 100% เลยกรีดเลือดมานี่คือนครนายกมาเลย
ครับ
ออกมารอบนี้ถึงปัจจุบันนี่กี่เดือนกี่ปีแล้วพี่กี่เดือนกี่ปี
ออกมาวันที่3 มีนาครับปีนี้ครับ
ปี 66เลยเหรอ
ครับ
6 เดือนแล้วเป็นไงพี่ปรับสภาพได้ยัง
ได้แล้วครับแต่ก็แย่มาก
ณปัจจุบันทำอะไรอยู่ตอนนี้
ขายหมูเขาวิ่งขายหมูไปรับเขามาเป็นถุงถุงละโลรับมาวันละ30 โลมั่ง20 โลมั่งขี่มอเตอร์ไซค์ขาย
เราทำมาเป็นเดลิเวอรี่ไงเหมือนจัดส่งถึงบ้านหน้าบ้านเลยถูกไหม
ทำอย่างนั้นอ่ะ ครับ ครับขี่ไปขายทุกหน้าบ้านเขาอะ
โลนึงนี่เราไปรับต้นทุน
100 เดียว
เรามาขาย
120
ใครชวนมาหรือว่าพี่คิดเอง
ไปคิดเองหาเอง
ละแวกนี้ขาประจำหมดเลย
ก็พอมีครับ
แล้วส่งแถวบริเวณไหนบ้าง
ก็วิ่งขายตอนเช้าบ้านใครเอาก็ถามว่าพี่หมูไหมพี่หมูไหมเงี้ยทุกวัน
แล้วนอกจากหมูมีอะไรอีกไหม
ก็พระครับ
นั่นไงผมกะแล้วว่าต้องเป็นเซียนพระหรือต้องเป็นไอ้ทำอะไรเกี่ยวปล่อยเช่าพระหรือว่าอะไรแน่นอน
ไม่ สะสมไว้ครับ
เห็นพี่บอกว่าอันนี้แค่น้ำย่อยนะแต่ผมลืมถามไปแล้วองค์เนี้ยคือภาพเหมือนของ
หลวงพ่อเกิดวัดสะพานพระดังนครนายก
ตรงที่อยู่นี่คือ
หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกพิมพ์จิ๋ว
คือเส้นนี้ก็คู่กายตลอด
มีคู่หนึ่งครับอีกเส้นหนึ่งเส้นใหญ่
แล้ววันนี้พอจะมีอะไรให้โค้กซีโร่กลับบ้านไหมของดี
น่าจะมีอยู่
เห็นเขาบอกว่าเต็มไปหมดเลยนะที่บ้านทำไมเราไม่เอาไปปล่อยเอาไปเปิดตลาดเพราะอะไรนะ
<laughs> เขามองเราสภาพอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อกดราคาเรา
มันเกี่ยวใช่ไหมพี่เห็นเรามีลายเนี่ยนะ
เกี่ยว เขาไม
พวกเซีย่นพระกดราคาเหรอ
กับกดราคาพวกที่ว่าซื้อพระซื้ออะไรก็กดราคาคิดว่าเราเป็นพวกเล่นยาเป็นพวกอย่างนู้นอย่างเงี้ยแต่จริงผมไม่ยุ่ง
เพราะว่าจากคดีที่พูดมาไม่มีเลยนะยาเสพติด
ไม่มี
โอ้ย ไม่สู้เขาเลยเว้ย
นั่งบ่นอะไรคนเดียวไอ้แบงค์เป็นไร เฮ้ย
เซ็ง
น้องผู้หญิงคนนั้นไปไหนล่ะ
ขับไปแล้ว
เฮ้ย มึงขึ้นไปหลังพี่อีกนะ
อืม
ทำไมกลับเร็วจังอะ
โหผมถอดมาร่มปากอ่าวอีก
โอ้ชีวิต
โถแต่พี่อ่ะขึ้นไปตั้งนานเนี่ยเพิ่งลงมาเองนี่นะ
อ้าวก็ของพี่มันอึดมันถึกมันทนแล้วก็ที่สำคัญมันนานด้วย
แสดงว่าพี่ต้องมีของดี
ของดีก็ต้องมีกันทุกคนนะสมัยนี้ ดีแซบไปลองดูแล้วมึงจะรู้เลยว่าสวรรค์วิมานที่ยาวนานที่สุด
อืม
มีอยู่จริงไปก่อนนะ
หูยก่อนจะไปอ่ะสั่งซื้อที่ไหน
ไลน์แอดที่ปักอยู่อ่ะ นั่นแหละแอดไปดีแซบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชายทนกว่าเดิมนานกว่าที่เคยมีสารสกัดจากสมุนไพรผ่านอย.ปลอดภัยหายห่วงออกรบเมื่อไหร่นึกถึงดีแซบ เอาละแล้วเรียนล่ะตอนเรียนมันเกิดที่นี่ปุ๊บแล้วเรียนเป็นไงชั้นประถม
เรียนที่ประถมที่โรงเรียนเขาดินครับวัดทองย้อย
ตอนเรียนเกเรไหม
ไม่เกเรเลยครับคนเรียบร้อยครับ
แล้วผลการเรียนเป็นไงพี่ชั้นป .1 ถึงป .6 เกรดเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่
ก็ดีตลอดนะครับ 3 กว่าขึ้นไปครับ
3 กว่านะ
ครับ
อ่ะทีนี้ยังไม่เกเรก็ต้องขึ้นมัธยมต่อ
มัธยม
เป็นไงจบมัธยมเท่าไหร่
ม.3 ครับ
เป็นไงผลการเรียนยังไม่เกเรก็3
ก็3 กว่า
กว่าอยู่แล้วได้ต่อม.ปลายหรือได้ต่อสายช่าง
ไม่ต่อครับไป ทำงานอยู่กับลุงไปช่วยลุงทำเป็นช่วยทำกุ๊กทำอะไรอยู่ประจีน
ก็แสดงว่าสิ้นสุดการศึกษานี่ก็คือชั้นมัธยม 3แล้วก็ไปทำงานต่อกับลุงที่ไหนฮะ
ครับ ปราจีนบุรี
มีพี่น้องหมดกี่คนพี่
4 คนครับ
เป็นคนที่อะไร
คนที่3ครับ
แล้วก็ทำงานก็อยู่กับลุงเลย
ก็อยู่ไปกลับไปกลับครับบ้านมาดูแม่ดูอะไร
ทีนี้แล้วชีวิตเปลี่ยนผันไปยังไงพี่
พอมาได้แฟนแล้วมาเริ่มค้าขายอย่างเงี้ยแล้วมาโดนเขารังแกโดนอะไรเงี้ยบางทีไม่มีไปขายของขายได้มาเงี้ยพวกดื้อพวกเกเรมันก็มานู่นมานี่มาแกล้งมาอะไรเงี้ยผมก็เริ่มดื้อตีเขามั่งอะไรเขามั่งสู้เขาตีเขามั่งเงี้ย
ค้าขายอะไร
ขายพวกเอามาทำแคบหมูอะ
แล้วก็มีหน้าร้าน
ไม่ได้ทำที่บ้านนะครับเราทำส่งถุงเล็กๆถุงละ4 บาท
อ๋อแล้วไปส่งตามร้านชำอะไรเงี้ยนะแล้ววันหนึ่งมีพวกวัยรุ่นพวกเกเรเหรอ
ตามร้านเนี่ย ครับ ชอบมาขอตังค์ซื้อเหล้าซื้ออะไรเกอะไรเงี้ยแรกๆก็ไม่สู้เขาหรอก
ก็พี่บอกว่าเป็นคนเรียบร้อยมาตลอดเรียนมาตลอดถูกไหมสถานการณ์ทำให้พี่ต้องสู้คน
ครับ ต้องสู้
ก็คือเหตุการณ์พวกนี้เล่าให้ผมฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นเอาวันที่สุดจะทนเลย
ก็มันไถตังค์ซื้อเหล้าเราไม่มีก็ผลักเราล้มมาผลักเราล้มแล้วรถเราล้มก็ต่อยก็ตีแล้วก็เริ่มไปทำงานในบ่อนไก่มั่งอะไรเงี้ยก็ไป
ที่นครนายกเนี่ย
ขับบ้านนาอยู่โค้งแข่งบ่อนไก่มันใช่ก็มีปัญหามีเรื่องมีราวมาตลอดคราวนี้เราก็เริ่มดื้อคราวนี้ดื้อคราวนี้ก็ไปทั่วเลิกกับเมีย
ครับ เพราะอะไรอ่ะทำไมถึงเลิกเขา
เรามันจนมั้ง
โอ้โห สั้นๆเลยนะง่ายๆนะคุณพ่อคุณแม่พี่ทำอะไร
ตอนนั้นพ่อทำหมูอยู่โรงฆ่าสัตว์แม่อยู่บ้านเฉยๆไม่ค่อยมีตังค์อะ
ฐานะคือ แต่ที่เขาไปนี่เพราะเราจนในนี้เราคิดเอง
คิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าบ้านเขามีตังค์บ้านเขามีสวนผลไม้มีอะไรเงี้ย
ก็คือมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาเลิกเลยมีเหตุผลเดียว
เราจนแล้ว
แล้วทีนี้ชีวิตก็คือเริ่มจุดเปลี่ยนจากตรงนั้นใช่ไหมมีวัยรุ่นมารังแกแล้วก็สู้คนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ตอนนั้นที่ต่อยหมัดแรกสวนไป
จบม.3 นี่10 กว่ามั้ง16 17มั้งครับ
ทีนี้บุคลิกเราเปลี่ยนไปนิสัยเราเริ่มเปลี่ยนไปแล้วแฟนก็มาทิ้งอีกใช้ชีวิตแบบเกเรเลย
เกเรปล้นจี้ทุกอย่าง
เต็มตัวเลย ปล้นจี้ด้วยแล้วไปเข้าวงการนี้ได้ยังไงมีใครนำพาหรือว่าเราคิดเองทำเอง
ไปกับพวกเงี้ยอ๋อนั่นมาก็ชวนกันไปดื้อๆแต่คราวนี้ไปเองเลยเป็นหัวหน้ากลุ่มเองเลย
เริ่มต้นจากไปตามเพื่อนก่อนงานแรกจำได้ไหม
ก็วันนั้นเป็นวันอังคารตลาดนัดขี่ไปตลาดนัดมีคนใส่สร้อยอยู่เนาะก็ไปกับเพื่อนเพื่อนก็ตายแล้วล่ะคู่คดีที่ฆ่าหมอนี่แหละเพื่อนบอกเฮ้ยทองแม่งบาทหลายพันเว้ยเอาเว้ยเราก็พกปืนตลอดแล้วเราก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามเขาไปเขาขี่
คือตอนนั้นพกปืนแล้วด้วย
พกปืนตลอด
16 17เนี่ยนะ
ครับแล้วก็ไปจี้สร้อยเขาขับรถเราสู้เขาไม่ได้แล้วเขาขี่ทักกิโดวันนั้นผมขี่เมตตองหนึ่งอะไรผมจำไม่ได้
เมด
เมตนี่แหละ
นางพญาเมดเนี่ยนะ
ขับไม่ทันเขาแต่ก็จี้ให้เขาจอดเขาก็แซงคือแซงเขาไม่ได้อะแต่นี่ไปทันเขาตรงทักกิโดตรงเขาวนาก็ปืนจี้เขาเอาสร้อย
นะฮะ ครับ ระยะทางกี่กิโลเขาถึงยอมจอด
ก็11 โลอ่ะ
คือตอนนั้นเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน
กลางวันเนี่ย
กลางวันเลยเหรอ
ตลาดนัดวันอังคารเนี่ย
ซึ่งคนก็พลุกพล่านแล้วเขาไม่เห็นเหรอที่เราทำ
เขาไม่รู้เหมือนกันไม่สนจนไปถึงจอดได้สร้อยแล้วอ่ะดังก็ดัง
แต่วันนั้นไม่ได้ยิงอะไรเขาก็ยอมถอดสร้อยไป
ไม่ได้ยิง เขาถอดให้
คือไม่มีความตื่นเต้นเลยเหรอ
ก็กล้ากลัวน่ะก็ได้ทองมาได้เงินมาเท่าไหร่ 1,900 มั้งนั้น
งานแรกนะ
งานอะไร
ทีนี้พองานแรกผ่านไป จากที่อันนี้ตามเพื่อนไป
ครับ
แล้วเห็นเมื่อกี้บอกว่ากลายกลับกลายมาเป็นหัวหน้าเลย
เป็นหัวหน้ากลุ่มเองเลย
มันเป็นไปได้ยังไงพี่มันโอกาสนี้มันมาได้ยังไง
ไม่รู้นะแต่ว่าคือใครก็มาหาเราตอนนั้นนะใครมีเรื่องมีราวก็มาหาเราเรามีปืนเนาะเป็นหัวโจกเขาคราวนี้ญาติพี่น้องเยอะไงแถวนี้ก็เริ่มเกเรแล้วก็ไปเดินสายต่างจังหวัดแล้วคราวนี้
ออกต่างจังหวัดแล้วไม่เอาแล้วในจังหวัดคือเริ่มเหม็นแล้ว
ออกต่างจังหวัด เริ่มดังมากอยู่ไม่ได้แล้ว
ถูกไหม จนแบบชื่อเสียงนี่โด่งดังในการที่โดนล่าแล้วถูกไหมก็เลยหนีแต่ช่วงขณะหนีเนี่ยคือเราอายุเนี่ยเข้าเกณฑ์ทหาร
ครับ ครับ เป็นทหารเกณฑ์
ไปเป็นทหารเกณฑ์
หนีทหารก็เที่ยวเกเรไปทั่วแล้วนั้นมีเพื่อนจังหวัดร้อยเอ็ดชวนไปเที่ยวที่เป็นทหารด้วยกันแล้วก็ไปกินเหล้ากันแล้วก็พาไปเที่ยวเป็นงานบวชนะครับกินเหล้ากันใช่ไหมแต่ว่าสำเนียงเราคนไทยเขาก็แซวเราว่าเป็นคนไทยพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้เราก็กินแล้วเมาแล้วนี่เราก็รำคาญเราไม่อยากมีเรื่องใช่ไหม
ครับ
เราก็บอกจะลุกกลับแล้วเขาดึงแขน
คนที่ดึงแขนคือ
คนที่ตายอ่ะ
อ๋อคือคนที่บอกว่าเราพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยนะคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยนะ
ว่า ไม่ค่อยรู้เรื่องเราคนไทย
มาดึงแขนเราซะงั้น
ดึงแขนเรา
แล้วพี่ทำไง
ปัดก็ดึงพอลุกมาเขาต่อย
เขาต่อยเราเลย
ลุมต่อยผมกับเพื่อน
ของเขาประมาณกี่คนที่รุมต่อย
7-8 คนครับ
แล้วเราจริงๆมีกี่คน
2 คน
เอาล่ะทีนี้ก็รุมต่อยพี่ก็สู้ไหม
ผมก็สู้สู้ไม่ไหวอ่ะคนมันมาเยอะเนาะ พอเราไม่ไหวแล้วเขาก็เลิกแล้วเราก็ขับรถออกมานี่เขาขับตามมันมาอีกเป็นแถวเลยแล้วนี่ไอ้คนตายมันมีขับมาอีกนะแล้วมีไอ้คน2 คนน่ะขี่อาซีแต่งวัยรุ่นบ้านนั้นแหละเป็นน้องเจ้าของงานบวชก็ตามมาแล้ว
อ๋อถ้ากลับมีทั้งหมดกี่คัน
3 คัน
แต่เราแหละพยายามจะหนี
หนี
ไม่ได้คิดอะไรเลย
ครับ
แต่พอเห็นเขาตามมา3 คัน
เราก็จอดแล้วก็เดินลงมาเขาก็ตามวิ่งมาจะมาต่อยเราอันนี้เพื่อนเราก็เตะเขาเราก็ต่อยคราวนี้เขามีปืนลูกซองแต่ไม่ทันได้ยิงหรอกเราชักปืนยิงคนแรกโดนหัวนัดหนึ่งคนที่สองสองนัดเราจ่อยิงเลย
แล้วพี่ยิงมันหมดกี่นัด
3 นัด
3 นัดเข้าหัว1 คนอีกคนหนึ่งเข้าหัวทั้งคู่เลยเหรอเฮ้ย
ก็เข้าหัวทั้งคู่ ครับมีสำนวนคดีอยู่
ยิงเข้าหัวสองเท่ากับเป็น2 ศพแล้วกลุ่มที่เขาตามมาเป็นไง
2 ศพ ก็หายหมด
ก็คือกระเจิงกระจายไหม
เจอหมดครับผมก็หนีไปอีกอำเภอนึงอำเภอโพชัยไปส่งพวกที่ไปด้วยกันพวกหนีไปไหนผมก็ไม่รู้นะ
ถ้ากับเหลือเราคนเดียวละ
เดี๋ยวคนเดียวผมก็หนีขึ้นอีสานขึ้นไปนครพนมอำเภอท่าพนมไปก็ไม่มีตังค์ไปมีตังค์ไป100 กว่าบาทมันไปเจอกลางทางก็ไปจี้เขาอีก
ไปจี้เขาอีก
จี้เขาอีก
แต่จี้เนี่ยความไม่ได้ตั้งใจเพราะเราไม่มีตังค์ได้มากี่บาท
ไม่มีตังค์ 100 กว่าบาท
ได้แต่ตังค์
ได้จะ
แล้วก็ไปต่อ
ไปต่อก็ไปอยู่บ้านพวกที่ท่าพนมแล้วก็ไปทั่วเลยครับอันนี้แล้วก็ตอนหลังมาก็วนมาโคราชมาอยู่โคราชก่อคดีอีก
คดีนี้คดีอะไรพี่
ฆ่าชิงทรัพย์รู้ว่าบ้านนี้เป็นบ่อนเป็นร้านขายของชำไงแล้วใส่ทองเยอะมีคนก็มาพูดให้ฟังเราก็ไปเตรียมตัวไปเลยปืน2
ครับ
กระบอกพอเข้าไปปุ๊บปืนจี้ปุ๊บมันจะมีผู้หญิงอยู่คนเป็นหมอมันฟันเลย
เขาฟันเราเลย
ฟันเราเลย
รู้ว่าเราปล้นไม่กลัวด้วย
ไม่กลัวเรา
ฟันสวนมาโดนไหม
โดนครับแต่โดนเสื้อเราหนาก็ยิงแล้วก็ไปดึงสร้อยแม่เขาแล้วคนตายมาได้4 เส้นนั่นแหละ
แล้วเขาเสียชีวิต
เสียชีวิต
ทีนี้แล้วหลังจากนั้นหนี
ก็หนีไปเรื่อยวนไปเรื่อยครับจนมาเจอพรรคพวกอีกพรรคพวกก็ชวนไป อย่างเงี้ยนะวิ่งตลอดเที่ยวหนีไปเพราะเราหนีคดีนี้เราต้องหาเงินใช่ไหมล่ะถ้าไม่มีเงินเราอยู่ไม่ได้
อันนั้นก็คือมีทั้งหนีทหารด้วยคดีเนี่ยหนักๆแล้วคือมี 2คดีแล้ว
หนักๆนะ ครับ2 คดี
ยังไม่รวมปล้นจี้ชิงกลางทางหรือว่าที่ผ่านมาอีกด้วยนะ
ครับแถวนครนายกนี่เยอะมากครับ
และทีนี้ก็หนีอีกทีนี้คดีที่3
คดีที่3นี่ผมไปบ้านเมียน้อยผมที่ตาคีนครสวรรค์กับเพื่อน
บ้านเมียน้อย
บ้านเมียน้อย
โอ้โหแสดงว่าตอนนั้นมีเยอะ
มี3 คน
โอ้โหไปบ้านเมียน้อย
แล้วพอดีขากลับมาเนี่ยเพื่อนบอกว่าอีตรงเนี้ยมันมีบ้านคนน้อยแล้วมันเป็นอนามัยบ้านเป็นหมอก็เพื่อนบอกชวนเล่นแม่งที่นี่เลยดีกว่ามั้ง
หมายถึง
เข้าไปปล้นก็เข้าไปเลยเข้าไปตรงนั้นมันเป็นบ้านพักอนามัยโคกแสมสารผมก็ไปปล้นแต่ผมไม่รู้ว่าตรงเนี้ยเขาเคยโดนยิงโดนอะไรมาก่อนเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บเขายกปืนใส่เราเลยเราก็ดันพอดันไปปุ๊บเขาล้มไปปุ๊บเขาหันมาผมก็ยิงที่เกมคดีนี้คือเพื่อนน่ะที่ไปด้วยกันน่ะเอาบัตร ATM ไปกดเงินแต่มันมีเบื้องหลังอะไรผมไม่รู้ว่าเยอะกว่านั้นนะคนที่ชวนไปน่าจะมีเบื้องหลังอะไรหรือเปล่ามันถึงรู้รายละเอียดหลายอย่างจังนะ
หมายถึงอะไรรู้เบื้องหลังรายละเอียด
คือว่าวงการเคลื่อนไหวของคนตายเนี่ยเขามีอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้นะมารู้ตอนหลังว่าเขาพัวพันเรื่องอะไรกันไม่รู้เรื่องเงินเรื่องอะไรกันซึ่งพาเราไปปล้นเรามี
ระหว่างคนที่พาเราไปถูกไหมกับคนที่เสียชีวิตเหมือนจะมีอะไรลึกๆเยอะกว่านี้แต่พี่ยังไม่รู้
ใช่ ไม่รู้
เขาไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
แต่เรายิงไปแล้ว
ยิงแล้วหนีอีกพาเที่ยวเกเรไปเรื่อยนี่ปล้นไปเรื่อยจนมาเกม
เกมจนได้
พ่อหลาน
เกมที่ไหนพี่
เกมที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีผมไปกับหลานใช่ป่ะแล้วสายมันผมรายงานมาบ้านเนี่ยมีทองมีพระเยอะผมก็เข้าไปขึ้นปุ๊บแล้วบ้านเนี้ยมันบ้านผู้ช่วยหรือบ้านผู้ใหญ่อะไรสักอย่างนะแต่เขากลับมาพอดีผมหนีรอดแล้วหลานผมเกมกลับมาช่วยหลานผมก็เรียบร้อยเขาอยู่กันเต็มบ้านเขาก็ล็อก
คือเรารู้ไหมว่าตอนเรากลับมาเนี่ยคนก็เต็มบ้านแล้วเนี่ย
เราคิดว่าไม่มีคนไงเพราะว่าบ้านมันก็อยู่ในไร่อ้อยอะไรเงี้ยย้อนกลับมาแล้วโอ้โหบานเลยออกไม่ได้แล้ว
ซึ่งเราก็หลบหนีอีกทีนี้ก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วตอนแรกผมหนีรอดไปแล้ว
สุดท้ายก็โดนจับจนได้
ที่ชัยบาดาลอยู่โรงพัก26 วัน
เอาล่ะทีนี้มาที่โรงพักเข้าที่ชัยบาดาลก่อนถูกไหมกับคดีที่เขาแจ้งจับเราตอนนั้นเป็นคดีอะไรก่อน
ครับ คดีที่แจ้งจับคือลักทรัพย์บ้านนี้ก่อน
ลักทรัพย์ก่อนเลยนะ1 คดีเพราะว่าจากประวัติเนี่ยที่เราทำมาเนี่ยพวกนี้เขายังไม่รู้
ครับ ครับ ยังไม่รู้
ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่ะก็กลับเป็นลักทรัพย์และ1 คดี
หนึ่งคดีรุ่งอีกวันหนึ่งสารวัตรบอกมึงเช็คให้เช็คประวัติเราไงพอเช็คขึ้นมาเรียบร้อยเขาก็บอกว่าเอาตัวเขาไปขังไว้เดี๋ยววันจันทร์เอาแถลงข่าว
ซึ่งเขาก็ยังไม่พูดอะไรกับพี่
ไม่พูดอะไรแต่
ถูกไหม
รู้แล้วล่ะว่ายาวแล้ว
ทีนี้ไปขังไว้รุ่งขึ้นอีกวันเป็นไง
ก็แถลงข่าวถึงรู้ว่าเขารู้ทุกอย่างทุกคดีแล้ว
คือออกข่าวเลยใช่ไหม
ออกข่าวโทรทัศน์ออกข่าวหนังสือพิมพ์
เขาพาดหัวข้อว่าอะไร
จับแล้วไอ้เนนซ่าก่อคดีมามากมายอะไรเนี่ย
เพราะอะไรเขาถึงเรียกชื่อแทนเราว่าไอเนนซ่า
เพราะเราเป็นทหารก่อนเราเป็นทหารเกณฑ์นะก็เลยเรียกอะไรเนนซ่า
ครับ หัวเราโล้นหรือว่าไง
ทหารเกณฑ์พวกนี้จะเรียกไอ้เนนหมด
อ๋อเรียกเนนหมดไอเนนซ่าใช่ไหมเพราะว่าคดีที่เราทำช่วงนั้นน่ะคือเราอยู่เป็นทหารเกณฑ์อยู่ด้วย
จับแล้วไอ้เนนซ่า เยอะมาก ครับ
แล้วเป็นไงอ่ะพี่แถลงข่าวเรียบร้อยคือตอนนั้นทราบข้อกล่าวหาคดีทั้งหมดทราบยังมีอะไรบ้างอ่ะ
เยอะมาก ก็มีที่เขาว่าชิงทรัพย์ลักทรัพย์ฆ่าชิงทรัพย์ชิงฆ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วร่วมกันฆ่าอะไรเงี้ยก็มาโดนตัวอยู่โรงพัก26 วัน
เอา3คดีใหญ่ๆก่อนคดีแรกที่ไปฆ่าเขาคือแจ้งข้อหา
ร่วมกันฆ่า
ร่วมกันฆ่า 1
ครับศพที่2นี่ฆ่าชิงทรัพย์
ฆ่าชิงทรัพย์ร้านก๋วยเตี๋ยวถูกไหมศพที่3
หมออันนี้ปล้นฆ่า
ที่บอกเอาบัตร ATM มานะอันนี้คือ3คดีหนักๆนะ
ครับ
แล้วไม่รวมนี่มีลักมีปล้นมีชิง
ปล้นลักเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาเอามันหมดอายุความนะฮะนานๆปุ๊บคดีลักทรัพย์มันหมดอายุความ
แต่สรุปแล้วพี่เข้าไปในเรือนจำมีทั้งหมดกี่คดี
5 หรือ 6 คดีมีลักทรัพย์อยู่ 2-3 คดีแล้วก็มีคดีฆ่าใหญ่ๆเนี่ย3 คดี
สุดท้ายอยู่26วันส่งตัวไปที่
ครับ เรือนจำลพบุรี
ตอนนั้นเข้าเรือนจำวันแรกตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
31
คือเราทำคดีเนี่ยตั้งแต่อายุเกณฑ์ทหาร21แล้วเราก็
ก่อนนั้นอีก
ทำคดีถูกไหมแล้วก็หนีไปเรื่อย
ครับ เรื่อย
ทำคดีแล้วก็หนีไปเรื่อยไม่เคยโดนจับเลย
ๆไม่เคยครับ
แล้วพี่รอดได้ไง
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ฮะ
6-7 ปีไม่เคยโดนจับ
สุดท้ายแล้วก็โดนจับจนได้นะครับไม่มีอะไรพ้นเนื้อมือกฎหมายหรือเนื้อมือเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอนถูกไหม
แน่นอนครับตรงนี้
สุดท้ายแล้วโดนจับไปเข้าไปเรือนจำแรกคือเรือนจำ
ลพบุรี
ลพบุรีความรู้สึกแรกตอนนั้นเป็นไงพี่โอเอาง่ายๆเราฆ่าคนอยู่ข้างนอกปล้นชิงทรัพย์ไม่กลัวไม่เกรง
คิดว่า ยังไงก็ไม่ได้กลับบ้านแล้ว
เพราะอะไร
คดีเราเยอะมากคิดว่ายังไงก็ไม่ได้กลับบ้านแล้ว
พอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บแล้วการใช้ชีวิตเราจะอยู่ยังไงอะไรไงคิดยังไงอยู่ตอนนั้น
ก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็คือว่ามันยังเพิ่งเริ่มเข้าไปใช่ไหมล่ะ
ทีนี้เข้าไปเป็นไงฮะมีเจอคนรู้จักไหมเพื่อนมาหาไหม
ไม่เจอใครเพราะเราไม่ใช่คนที่นั่นมีแต่คนมาขู่มาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนตายหมอเขาเป็นคนลพบุรีใช่ไหมล่ะแต่เราก็เฉยๆแล้วก็เอาไปขังซอย
ใส่ตวนเพราะว่าเนื่องจากคดีเราอุกฉกรรจ์
แรง
มีเหตุเกิดอะไรไหมไปเข้าไปแรก
ไปทะเลาะกับญาติคนตายไงไปต่อยกัน
คือเขาอยู่ข้างในด้วย
เขาอยู่ข้างในเราก็ต่อยเรามีคู่คดี2 คนเขามาคนเดียว
คือตอนนั้นเราอยู่บนซอย
ในซอย
แล้วเขาเข้าไปต่อยเรายังไง
มันเข้าออกได้ส่งข้าวส่งอะไรมันเข้าออกได้ซอยมันจะกักบริเวณให้เดินน่ะมันจะกักบริเวณมันเป็นแดน3พอมันปุ๊บก็ปล่อยลงมาเงี้ย
ลืมถามก็คือปีพศอะไรฮะ
11 มิถุนายน 46
แล้วพอเข้ามาต่อยแล้วเป็นยังไงฮะ
เราก็ต่อยกับเขาเราก็โดนตีเขาก็โดนตี
โดนเจ้าหน้าที่จับได้
ตี
ทำโทษกันทั้งสองฝ่าย
ครับแล้วก็ห้ามผมลงมาเลยเนี่ย
จนถึงวันตัดสิน
ถึงมาตัดสิน
อยู่ทั้งหมดกี่เดือนในที่ขังซอยห้ามลงมาเนี่ย
ประมาณ6 เดือน 5-6 เดือน
5-6 เดือนแสดงว่าคดีที่เขาแจ้งข้อหามาทั้งหมดทุกคดีเนี่ยเรารับสารภาพหมดเลย
รับสารภาพแต่ว่าไม่ได้ตัดที่นั่นนะไม่ได้ตัดเลยนะครับตัดที่นั่นคือตัดคดีลักทรัพย์แล้วก็ตัดคดีฆ่าหมอก่อน
ตัดมาเท่าไหร่ฮะสองคดีนี้
ลักทรัพย์นี่9 เดือนคดีฆ่าหมอนี่ตัดมาตลอดชีวิต
ยกมาประหารชีวิต
ประหารชีวิตรับสารภาพเหลือตลอด
รับสารภาพเหลือตลอดชีวิตนะครับเอาละนี่หนึ่งนะฮะ
ครับ
แล้วพอตัดสินเสร็จก็ยังคดียังเหลืออยู่อีกถูกไหมทีนี้ก็กลับมาที่ลพบุรีอีกรอบ
ครับ ก็อยู่ลพบุรีก็ย้ายอีกโดนย้ายไปบางขวาง
ก็คือว่าต้องย้ายด่วนเลยทั้งที่คดีเนี่ยมันยังไม่หมดใช่ไหมยังตัดสินไม่ทุกคดีถูกไหมเอาล่ะทีนี้ไปบางขวางไปลงแดนไหนพี่
ย้ายด่วน ลงแดน3ครับ
ไปเจอเพื่อนเจอแถวบ้านเจออะไรไหม
ไม่เจอครับเจอแต่เด็กวัยรุ่นนครปฐมมารับ
ก็ไปอยู่บ้านนครปฐม
อยู่พวกนครปฐมกรุงเทพก็อยู่ไปไม่กี่วันครับบ้านเขาเป็นบ้านที่ว่าเปิดบ่อน
บ้านที่เราไปอยู่ด้วยเนี่ยนะ
ครับเปิดบ่อนเปิดอะไรเงี้ยไฮโลเงี้ยอยู่กับเขานะวันที่เริ่มเกก็คือว่านั้นเล่นไฮโลกันในบ้านเสียเยอะคราวนี้คนเขาก็มาทวงไม่มีจ่ายไงก็เลยเถียงกันเนี้ยแล้วเขาต่อยกันเราก็รุมไปรุมต่อยกับเขาด้วยจบหัวหน้าเคลียร์จบอยู่ไม่กี่วันเอาอีกแล้วเป็นอย่างเงี้ยอยู่ไม่กี่เดือนครับโดนย้าย
ก็โดนย้ายไปที่เรือนจำวัยหนุ่มปทุมต่อในปีพ.ศ.
ไปหนุ่มปทุม ปลายปี 47
ย้ายไปทั้งหมดกี่คน
ชุดผมนี่ประมาณไม่กี่สิบคนแหละครับไปลง แดน2
ไปลงแดนสอง
ไปโรงเรียน2ก็ให้ทำงานผมไม่ทำก็ไปเริ่มดื้อเริ่มเกเงี้ยดื้อเกดื้อเกเงี้ยก็โดนเขาว่าตลอดเราก็ไม่เอาอะไรไม่ทำอะไรทั้งสิ้นจนหัวหน้าน่ะให้ไปนั่งเฉยๆหน้ากองงาน
กองงานอะไรที่ให้ไปทำ
ไอ้พับถุงอยู่กับหัวหน้าปัญญาอุตสาหะ
เราก็ไม่ทำ
ไม่ทำให้ทำอะไรผมไม่ทำ
จนหัวหน้าละอาแล้วก็คือมึงมานั่งอยู่หน้าโต๊ะกู
ครับอยู่ไปอยู่มาเขาหมั่นไส้มีเรื่องว่าเราไม่ทำอะไรเงี้ยวะเด็กวัยรุ่นก็หมั่นไส้ไงวันนี้มีเรื่องวันนั้นไอ้นี่มันเป็นน้องของบังตู่ก็เอาคัตเตอร์อะกรีดกรีดคือแบบกระตุกเราอะนะ
คือรูดไปรูดมา
รูดมากระตุกเราอะเราก็ไม่มีเหล็กก็เดินหาเหล็ก
คือตอนนั้นนะพี่โอยังไม่ได้สักลายยังไม่อะไรเลยใช่ไหม
ลายมันยังไม่ค่อยมีเลยครับ
ก็คือว่าตอนนั้นมีแล้วแต่คือมีที่ไหน
นิดเดียวนิดหน่อยเองมันกระตุกเราอะเนาะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะไม่ค่อยเราก็ย้ายไปใหม่ๆไม่นานเท่าไหร่เนาะเราก็ไปถามพวกที่เคยมาด้วยกันเคยเจออะไรไหมเขาก็บอกว่ามึงไปนี่เลยมันจะมี
ครับ
store อยู่ใช่ไหมครับเราก็ไปหาเจอเหล็กหักเหล็ก store แล้วฮะเหล็กมา store แล้วก็ มารับอ่ะพอรับปุ๊บมันไม่คมเลยไม่อะไรเลยก็เลยมันมีคนนึงคนใต้อ่ะชื่อไอ้หมูใต้หมูใต้ก็เอาเหล็กให้จะอะไรเขาเอาเหล็กให้พอเหล็กให้ผมก็มาวิ่งออกมาผมก็มาขับแทงเขาเลย
คนที่ลูกคัตเตอร์เขาทำอะไรอยู่ตอนนั้น
เขาก็อยู่บ้านใหญ่อะบ้านบางตู่บางตู่นี่คือบ้านเคหล่อบางกะปิอะไรพวกนี้แหละผมมาเห็นพวกขับแทงเลย
คนเดียวเลยนะ
คนเดียวครับขับแทงมาแล้วเขาก็ล้อมจับผมไม่มอบ
แล้วตัวเขาก็วิ่งหนี
เขาวิ่งหนีหาพ่อปัญญาแต่คราวนี้พวกผมมาจากบางขวางใช่ป่ะมันรักกันเนาะมันก็คือมาไม่ให้นายตีไม่ให้นู่นนี่ไม่ให้เอาตัวออกใช่ป่ะคราวนี้ก็ต่อรองกันผมก็บอกงี้เอากันพ่อตีจบเลยเอาไหมผมจะมอบเขาก็ตี3ทีจบก็จบกันไปก็อยู่อีกไม่ถึงเดือนอีกเด็กลูกน้องผมขึ้นห้องโดนจับไพ่กับเหล็กผมไม่ขอผู้ช่วยผู้ช่วยไม่ยอม
ผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเนี่ยนะ
ไม่ยอมรุ่งเช้ามาผมก็รวมกันขับตีผู้ช่วยขับแทงผู้ช่วยผมก็อยู่ได้ไม่นานก็เจ้าหน้าที่ก็อุ้ม13คนอยู่วัยหนุ่มไม่มาสัก 2-3 เดือนเลย
ก็โดนจับย้ายอีกจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะที่ขับไล่แทงผู้ช่วยเหลือ
โดนย้ายอีกครับ ขั บแทงผู้ช่วย ครับไอ้ตวนด้วยนะตอนย้ายอ่ะไอ้ตวนวันขับแทงผู้ช่วยโดนใส่ตวน8คนซอยบางนารู้จักไหม
ผู้ใหญ่โซย
ไอ้ซอยก็อยู่ด้วยกันไอ้เสมาอิงชนะพวกเนี้ยอยู่ด้วยกันนะโดนใส่ตวนเพราะผมกันนะพวกนั้นนะ
ครับ ก็คือจุดเริ่มต้นมาจากเรา
เรา
ถูกไหม
ครับถอยรถมาอุ้มยังไม่ให้เก็บของเลย
ก็ย้ายด่วนเลย
ขายด่วนเลยวันที่9มีนา48อยู่ไม่กี่เดือนเอง 2-3 เดือนมั้ง
ย้ายไปที่ไหน
เขาบิน
เรือนจำกลางเขาบิน
ครับเปิดใหม่ๆ
ในปี 2548
ครับวันที่9มีนา
ทีนี้ทั้งหมด13คนไปลงที่แดน
ความมั่นคงสูงแดน4คัดอยู่6คนคือผมแล้วก็กวางพวกปีธิพลคดียาไอ้หลิวซีฟูคดี7ล้านเม็ดเคยดังๆครับ
แล้วรวมทั้งพี่โซยด้วยไหม
ไอ้ซอยไม่ได้โดนอุ้มไปงานนั้นซอยอยู่นั่นหลายคนดื้อๆทั้งนั้นน่ะกับคนมีตังคดียาใหญ่ๆดื้อเอาไม่อยู่นะก็ไปลงอยู่นั่นอยู่พวกคนมีตังนะพวกเสี่ยนะความมั่นคงสูงมีคนไม่เกิน100คนเงี้ยแต่ความมั่นคงสูงอยู่หนักๆเข้าก็มาเจอจ่ายงเคยได้ยินไหม
อ๋อ ครับ เคยได้ยินครับใจยง
จ่ายงมาเจอจ่ายงอยู่กับจ่ายงดื้อไปเรื่อยนะครับแดนนั้นเขาไม่เอาแล้วคนเกเรเขาเอาแต่คนมีตังอยู่ใช่ป่ะก็เอาผมไปแดน5
ซึ่งเราดื้อไปด้วยนี่เราทำอะไรให้เขา
อยู่จ่ายงก็คือคอยดูจ่ายงอายงก็รู้อยู่ก็ทำอะไรใช่ป่ะดูแลจ่ายงดูแลเสียเปียวดูแลหมูคลองเตยอยู่กับหมูคลองเตยด้วยเหมือนดูแลเขานะเหมือนกับซามูไรเขาเนาะ
เหมือนเป็นซามูไรเขาถูกไหมหน้าที่เรา
ชุดพวกผม อยู่กับเขา ครับหลักๆเขาเห็นเราดื้ออะไรเงี้ยเขาก็เลยจับย้ายแดนไปอยู่แดน5อยู่แดน5ได้ก็ไปอยู่บ้านปทุมธานี บ้านจุกเนี่ยบ้านหมออัดครับ
บ้านหมออัดนะ
ครับผมไปอยู่หมออัดอยู่นานเหมือนกันครับมาตอนหลังมามีเรื่องเกเรมากที่บ้านใช่ไหมมีเรื่องไปมีเรื่องกับหนึ่งนนทบุรีอ่ะแล้วก็พวกไอ้บ้านหมูว่าหมูบ้าแสนชัยมุกดา
ครับ ครับ อ๋อหมูบ้าฝั่งทนเนี่ยนะ
มีเรื่องบ้านบางทนนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นต้นสายปลายเหตุมาจากอะไร
วิโรจน์สุริยะนี่ไปเล่นไฮโลในบ่อนกับจันหมีแล้วเงินมันหายไป160 บาทแล้วคราวนี้บ้านมันเขาเมาพวกป๊อปอ่ะบ้านฝั่งทนนะก็ถึงกันหมดนะครับตอนแรกเมาแล้วคราวนี้เขาไม่ยอมไงเขาต้องการจะบ้านผมมันดื้อแต่มันมีน้อยบ้านปอหางยาวแล้วหมออัดเขาอยู่บนซอยนั้นเขาก็มาท้ามานู่นมันมาท้าไขว้คนในบ้านใช่ป่ะอยู่กัน20
ครับ
กว่าคนในบ้านเขาประมาณ200-300วิโรจน์ติดวิโรจน์สุริยะติดเรื่องท้าไขว้ติดปุ๊บไอ้คนมาท้าไม่เอาอีกคราวนี้ฮือกันไปฮือกันมาอย่างเงี้ยครับยกมาบ้านเรายกไปสู้ไปบวกเขา
ครับ เราก็เลยเป็นฝ่ายยกไปเองเลย
ยกไปบวกเขาบวกเขาเสร็จเขาหนีสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่มาเก็บเหล็กบ้านเราเสร็จเนาะเขาก็ฮือกันมาเลยบ้านเขานี่ประมาณ200-300 คนฮือกันอย่างนี้
ถ้ากลับบ้านเราตอนนี้มีประมาณกี่คน
23 คน
และอาวุธก็โดนยึดไปหมดแล้วด้วย
หมดแล้วครับ
เอาล่ะทีนี้แล้วเขาฮือมา 200-300 คนนั้นมีอาวุธไหม
มีอาวุธครับ
มีอาวุธครบมือด้วย
ครับบวกกันนะแต่เราไม่มีเหล็กเนาะพี่โรจน์โดนพี่โรจน์สุริยะโดนแทง12 รูแดงเพชรบุรีแดงเขต7โดนรูหนึ่งผมโดนไอ้บอยอ่ะบอยฝั่งทนอ่ะไม้ตีตะปูตีตูดเนี่ยเลือดขึ้นหมดเลย
แล้วตะปูก็คือเจาะเข้าไปเข้าเนื้อไป
เลือดครับ
โดนตีมากี่ที
ทีเดียวครับ
ทีเดียว
เขาเราน้อยอ่ะนายเขากันเข้าประตูไงพี่โรจน์โดนแทง12
ครับ ครับ
รูตรงหน้าประตูแล้วคราวนี้ก็ย้ายกันย้ายทั้งสองฝั่งอ่ะย้ายกันเยอะขึ้นซอยผมขึ้นซอยอยู่เกือบปี
แต่เราไม่ได้ย้ายเราอยู่บนซอย
ไม่ได้ย้าย ซอยแล้วพวกบ้านฝั่งทนก็ย้ายมาคลองไผ่ก่อนผมก็อยู่นั่นก็เกเรดื้อมาเรื่อยคันนี้ผมก็ไปขังแดนไหนไม่ได้เพราะว่าฝั่งทนเยอะตอนนั้นใช่ไหมปอหางยาวเนี่ย
ถ้ากับว่าเรากลายเป็นโจทย์ฝั่งทนโดยแบบว่าตั้งแต่คราวนั้นมาเลย
ฝั่งทน คราวนั้นมาเลย
ก็คือเรื่อยมาเลยถูกไหมฮะ
เรื่อยมาเลยแล้วคราวนี้ก็ดื้อมาดื้อมาดื้อมาก็กลับไปอยู่แดนความมั่นคงอีก พอตอนหลังมาผมมาเกมยาในข้างในนะเกมเพราะผมขายยาให้ลูกพี่แต่ไม่ต้องบอกนะว่าใครนะ
ครับ ครับ
ผมก็โดนอุ้มย้ายไปคลองไผ่
ย้ายแล้วก็โดนอุ้มอีกแล้วปีพศที่ย้ายไปคือปีอะไรฮะ
ครับ 19 พฤศจิกา51ไปนี่ลงแดนไหนไม่ได้เลยครับสักแดนนึง
เพราะอะไรอ่ะ
โจทย์ที่ตีกันที่เขาบินครั้งที่แล้วน่ะอยู่ทุกแดนเลยครับแก๊งโพดำใช่ไหมไอ้ดื้ออ่ะอยู่แดนหนึ่งแล้วก็พวกไอ้ซีหลายหลายคนนั่นทุกแดนอื่นหมดเลยบ้านฝั่งทนน่ะ
ครับ ก็คือว่ากระจายตามแดนอยู่หมดทุกแดนเลยถูกไหมฮะ
ทุกแดนครับ แล้วส่วนแดนที่ผมลงแดนหนึ่งมีบางวัดจากบางวัดแม่กุฎีขาว
บางวัดกุดีขาวซึ่งออก EP ของผมไปเหมือนกัน
วัดนี่ซีกันแล้วก็
บางวัดก็ฝั่งทนไง
ฝั่งทนเดี๋ยวจะมีมันจะมีช้อยอยู่ไงจะมีช้อยอยู่แล้วก็บอยบินประจวบลงแดนไหนไม่ได้แล้วก็ตัดสินใจลงแม่งแดนหนึ่งเลยแล้วก็คือมาเต็มเลยก็คือมาคือลงกันไม่ได้อะ
ครับ โอเค คือกันมานี่คือเราลงอยู่แดนหนึ่งเราอยู่ตรงไหนของแดนหนึ่ง
หน้าแดนเลยครับ
หน้าประตูแดนเลยนะแต่ยังไม่ได้เข้ามาถูกไหม
ครับแล้วก็พา ยังไม่ได้เข้าไปในแดนไงคือหน้าประตูแดน
แต่เขาฮือมาแล้ว
คือมาเต็มหมด
โอ้โห
ดื้อมาผมก็ไม่รู้จะเอาไงนายถามมึงจะเข้าไหมผมบอกว่าถ้าไม่เข้าจะทำไงก็ขึ้นซอยก็เข้าไปเลยเขาเดินเข้ามาปุ๊บบางวัดเนี่ยเดินมาหาผมบอกว่าไอโอ้มึงไม่ได้แทงกูไปอยู่กับกูนะอยู่กับกูดีกว่าเราก็ระแวง
ก็ยังไม่ได้เชื่อใจ 100%
ก็ยังไม่เชื่อใจ100%จนไปอยู่ได้ 2-3 วันแล้วก็เริ่มเชื่อใจเพราะไปเจอเด็กทางบ้านมั่งเด็กไม่ใช่ที่นี่นะเด็กทางภาคกลางอะไรเด็กทางภาคตะวันออกเนี่ยอยู่ด้วยกันได้นะแล้วก็มีปุ้ยลังสิตเจอปุ้ยลังสิตบางวัดบอยบินหัวแดงอ่ะเทวดาหัวแดงอ่ะไอ้บอยอ่ะบอยหัวแดงอ่ะก็อยู่ด้วยกัน
ครับ ก็คือหลังจากที่บางวัดมารับเนี่ยคือมาอยู่บางวัดคือแผลที่พวกที่กูมาเต็มๆนี่คือว่า
แดนอื่น แดน
ก็คือไม่มีใครมาเอาเรื่องเลย
ไม่มีใครมาติดเรื่อง
อืม
แล้วแดนอื่นก็ต่อเรื่องมาอีกเขามาด่าบางวัดเนี่ย
ครับ
ว่าแทงกันมาทำไมต้องไปรับมันอย่างนี้วัดมันก็ติดเรื่องไปว่ามันไม่ได้แทงกูก่อนที่มีเรื่องก็รู้จักกันอยู่ไม่ได้แทงกูแทงคนอื่นไม่เกี่ยวอะไรกันอันนี้ผมก็สร้างตัวขึ้นมาเกเรวันผมมาเกิดจับคือวันปิดบ้านอีสาน
อืม
ใหญ่ที่สุดในคลองไผ่
เอาละเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ใหญ่ที่สุดเลย
ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เรือนจำคลองไผ่ครับ
อ่าฮะ
ย้าย100 เกือบ200 คน
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไร
บอยหัวแดง
ครับ
กับแม่ฝั่งทนลงซอยมาใช่ป่ะแม่ฝั่งทนลงซอยมาโดนเด็กอีสานลุมตีสลบตอนเย็นบอยหัวแดงก็โดน หลังนี่แตกหมดเลยบอยหัวแดง
อืม
ผมก็ดื้ออยู่เนาะ
ครับ
ก็ขึ้นแกนนำแล้วนะช่วงนั้นนะเนาะตัวหลักๆอ่ะไปคุยกันว่าแก้เลยเย็นไปแก้เลยปุ๊บพอเดินไปแก้ไปตอนเย็นกำลังขึ้นห้องปุ๊บเจ้าหน้าที่มาขอเจ้าหน้าที่คือคนก็มีบุญคุณกับเราขอให้กูออกเวรก่อนได้ไหม
ซึ่งเขามองสถานการณ์เนี่ยมันห้ามไม่ได้แล้วมันห้ามยังไงก็คือมันต้องแก้กันแน่
ไม่ได้แล้วแต่เดิน ไม่อยู่ ครับผมก็พากันกลับป๋าขอผมก็ให้นะแต่พรุ่งนี้เจอกันป๋าบอกได้ก็กลับกัน
อืม ซึ่งฝ่ายทางนู้นเขาก็รู้แล้วว่าเราเนี่ยรวมตัวที่จะมาแก้แผนนี้แล้วถูกไหมฮะ
แต่เขาเยอะกว่าก็นอนรุ่งเช้ามา2 โมงคนที่ขอน่ะกำลังจะออกเวร2 โมงมึงรอกันอยู่ป๋าบอกงี้
อืม
<laughs> ป๋าพูดอย่างนี้เลย
เออ
ผมก็พากันไปเลยตอนที่ไปเปิดกันนะผมถือไม้กระบองนายไล่ตีบักบองนายครับพันมือไล่ตีแล้วก็ไปพังป้อมนายนะมันไปแอบในป้อมนายครับ
ไม้กระบองนายเนี่ยนะ อืม อืม
วัดบ้าบางวัดน่ะแทงรองพ่อบ้านเขาเนี่ยแทงเข้านี่นี่ทะลุนี่นี่
อืม อืม
ผมตีพ่อบ้านเขาเย็บ100 กว่าเข็มตีทั้งแดนนะก็ไม่มีอะไรนะจะไม่มีอะไรพอเย็นขึ้นห้องครับมาแล้วครับชุดดำ
อืม
ของเรือนจำมาอุ้มผม5 คนไปแดนความมั่นคงสูง
ไปแดนมาความมั่นคงสูงคือแดน
ควบคุมพิเศษของไผ่อ่ะ
อะไรฮะ
คือแดน8ตอนเป็นแดน 8ผมก็ไปอยู่ได้ประมาณไม่เท่าไหร่ผมก็มีพรรคพวกมีลูกพี่อะไรใช่ไหมก็ดึงลงมาอีกก็มีเรื่องตีกันอีก
แดน 8 แล้วเรื่องอะไรอ่ะตีกันเรื่องอะไร
ก็ตีเรื่องฝั่งภาคกลางกับภาคอีสานเนี่ย
ตั้งแต่แผลนั้นมาเนี่ยกลายเป็นแผลภาคกลางกับภาคอีสานเลยซึ่งไม่สามารถที่จะเจอกันได้แล้ว
ครับ ไม่ได้ตีแล้วผมก็ขึ้นไปแดน8อีกแล้วก็ลงมาคราวนี้มีงานใหญ่วันอีกประท้วงเรือนจำครั้งที่2ของไผ่โดนย้ายกันกลางคืนมันรู้กี่ร้อยคนผมเป็นแกนนำตอนนั้นเอง
ตอนนั้นเราอยู่แดนอะไร
นั้นเขาเรียกแดน1 ปัจจุบันเป็นแดน6ประท้วงใช่ไหมผมก็ขึ้นไปโดนอุ้มไปอีกใช่ไหมล่ะนะผมก็โดนย้ายไปมีเรื่องทะเลาะกันนายไปหมักเหล้ากินกันนะแดน8นะ
ครับ ครับ
เรามีเรื่องทะเลาะกันนาย24 คนมีผมเต้ยสุบินพลสมัครเต่าสมชายบางสะพานดนชัยนาทที่แทงเขาตายที่หันตาหรืออะไรนะ
ครับ
พวกนี้แหละอยู่ด้วยกันนะก็ตีนาโดนย้าย24 คนเรือนจำ
ไปตีนายกันเหรอ
ตีนายครับ โดนย้ายไปเขาพลิกชั่วโมงหนึ่งเจ้าหน้าที่ไม่รับเขาเห็นใบแล้วเราดื้อไง
หัวทะเบียนไปคือว่าสลักไว้แล้วว่าเราดื้อมาก
ครับ ก็โดนไปหมด5 คนรับแค่3ไม่รับ2
สองคนนั้นมีเรากับ
อันหลอฝั่งทนก็ไปเอาผมไปขังไอเรือนจำโคราชบ้านโจทย์
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ